เออเอาเอาโตปลาไหลมาก่อนอู้
เอ้
ย น
ยี่
พี่น้อง
เนี่ยนี่
เฮ้ย
มันขาดเบ็ดขึ้นมาเลยมันนั่นซักขึ้นมาตาย้ทั้งเทิงเอ
โอ ยเอาหมานอยู่เด้นี่
อนี่
โอ้ยบ่ทันตายซ้ำ
บ่ขึ้นมาจากเบ็ดเฮาเด้นี่
โอ้ยหมานอยู่หมานอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะที่เขามารับชมช่องสาวนางพาลุยจ้า มื้อนี้ก็พามายามเบ็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปหาปลาเนาะจ้า ตามลุ้นตามชมเมืองจ้าสาวนางสิหมานปลาบ่มื้อนี้พี่น้องเมื่อคืนหมานอยู่เด้อจ้า เมื่อคืนนี่หมานคักเลย ไป ลุ้นนำกันจ้า
คิดปลานั่นตัวใหญ่ซ้ำนั่น
ไป
นั่น
โอ้นั่น <laughs> ว่าติงเลยดิ้นจนเมื่อยแล้ววะ
บ่ปากเลยว่ะ อือ อืม
ฮะ โอ้ตัวใหญ่ซ้ำตัวนี้ป๊าด
อืมบ่ปากเลย
เออ ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง คอใหญ่
อืม
เออมันบ่ปากเนาะบ่ดิ้นเนาะ
บ่ปาก อืม
ว่ามันบ่ติด <laughs> อ่ามันมันมัน ดิ้นแห้ง
ยืดอยู่ โอ้ปลาคอ
เออเออเออนี่
อืม หักบ่ใหญ่
ไข่ตรงมาแน่อยู่กว่าเมื่อคืนอยู่
<laughs>
<laughs> เมื่อคืนบ่ไหวเลยเมื่อคืน ได้หลายคัก แห่งตัวบ่ใหญ่
จะหาสิบตัว
เออ มีแต่ปลาปน
ขึ้นเด็กป่าไหลแฮะ
หลายตัวได้สักสามโลกว่าพุ่นละเมื่อคืน
ตัวบ่ใหญ่ อืม
<laughs>
ตัว
เบิ่ง
เฮ้ยไม่มึงใหญ่เลย
โอ้ยปลาไหลมันถอนเบ็ดไปพี่น้องพุ่นพุ่นเข้าไปถอนเบ็ดเข้าไปในป่าพุ่น
มึงใหญ่เลยนี่ อุ้ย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 
อยู่วัดเฮ้ย
บ่ทันตาย
อืม
จังไหนนี่
เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ล่ะบัดนี้
ใหญ่เลย
อือ
เดี๋ยวจับเอาตัวมันก่อน
จับโตมันเบิ่งอุ้ยบักอย่างใหญ่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
ปลาแบบใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ยปลาไหลใหญ่ถ้าบ่ทันตายมันเอายากเด้เฮ็ดจั่งใดปลดเจ้าเอามาอันมีดไปถางเอาอันนี้ออกก่อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถางเอาผักบุ้งเอาหยังออกก่อนพอได้ดึงเบ็ดออกมาได้
โอ้ตัวใหญ่แฮะ ยักตัวได้แล้ว
ว่าเออว่าแต่จับเอาโตมัน
โอ้ย้
อุ ยปลาไหลใหญ่พี่น้อง
ใหญ่ยักเลย
แบบใหญ่เลยล่ะเอ้า เฮ้ยจำพอมันถอนเบ็ดไปเหรอแม่ เฮ้ย
เบ็ดหักเลยนี่ปลายเบ็ดหักเลยนี่
อืม
เอาก่อน
เออเอาเอาโตปลาไหลมาก่อนอู้
เอ้
ย น
ยี่
พี่น้อง
ปาดกำลังได้ตัวใหญ่นี่ล่ะปีนี้
โอ้ย แบบใหญ่เลยแม่พี่น้อง อืด
ปื๊ดปลาไหลแม่
เอาโยกโชว์เบิ่งมาเตียโยกโชว์
ปาด
อืดพี่น้อง แบบใหญ่เลยอือบดบดเฮ็ดจังใดบัดนี้วิธีใด
ปลดบ่ได้แล้ว
ตัดเลย
ตัดเบ็ดติ
โอ้ย แบบใหญ่เลย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ปลาไหลใหญ่
พุ่นแม่ถอนเบ็ดเข้าไปพุ่นแม่พี่น้องอืมพี่เบ็ดเสียบอยู่พี่แม่มันดึงไปพุ่น
พูดอ่ะ โอ้ ยิงเข้าไปใน
เอ้ยว่าแม่นบ่อยู่
ตัดเบ็ดเลยเด้
ว่าแม่นบ่อยู่ตัดเลยเออเอาบ่ได้ดอกนี่
อึบ
เอาบ่เป็นหยัง
โอ้โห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 
ใหญ่คักเอ้ยสลาเบ็ดไป
ลาเบ็ด
<laughs> เออใส่ถุงเบบม
บึบอื มื
อ ปลามันมันอ่ะคันนี้ติดปลาบ่นี่ เอาปลาไหลดอกก็มาเอาปลาบ่นี่พี่น้อง เออเอามา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อืมอืมอืมห่าวแท้
กำลังดื้อ
ปลาวัยรุ่น
ปลาไว้ดุน
อืม
ไปจังสิอยู่หรือบ่อยู่
นี่ยังอีกบ่นี่ปลาไหลอีกแล้วบ่
นี่ นี่เขาปลาไหลตัวดึงกับแมงสิ
โอ้ยจนเบ็ดงอเลยพี่น้อง
จังสิอยู่บ่อยู่
อืมเบ็ดงอเลย
พุ่น
อยู่บ่บ่นี่ใส่ละโตมันน่ะ
ค้นหาก่อน
อืม
ย่านบ่อยู่ละหลาย
อืม
มันเป็นแบบนี้มันบ่ค่อยอยู่หรอก
แบบนี้ อืม
นั่นขาดเด้นี่
นั่นโอ้ยเบ็ดขาดเลย
เบ็ดขาดเด้นี่
ขาดบ่ขาดบ่ รุดเลยติ
เออ บ่ยัง
เอ
แต่ขอเบ็ดขาดไปแล้ว
อ ผ้าเบ็ดไปเลย
เออนี่
โอ้อยู่ใส่นอนนี่มันอยู่น้ำมูนี่บ่นี่
อืม น้ำนี่ก็เห็นมันอยู่บ่ อืม
โอ้เบ็ดขาดออกไปเลยพี่น้องเบิ่ง
เบ็ดขาดไปเลย
ปลาไหลใหญ่
ไหลใหญ่คือกันนี่
อืม
เบ็ดขาดช่วย
อืมเอา ติดปลาโอ้เสียดายปลาไหลใหญ่
เออเบ็ด
เบ็ดขาดไปเลยเอาบ่ได้ปลาไหลก็เอาปลาคอละบะ
ตัวงามอยู่ตัวนี้ ก็มันบ่มีหม่องใส่เนาะ
<laughs> พุ่น
แง่ก็มาตัว
ปลาอันเบ็ดขั้นพุ่นก็ติดอีกพี่น้องดินเสียงดินอยู่พุ่น
ใส่
เอาเสียบ
ดิน ไปดินบ่ใหญ่
เสียบเงียนี่ก่อนแม่นปลาเข็งบ่ดังสิแทะแทะแทะจังสิ
อันนี้น่าสิตื่นนี่
เป็นปลาเข็งซะติ เสียงน้ำแทะแทะ
แปด
เอ้ยโอ้ยปลาคอน้อย
คออยู่
เอ้ย เอ้ยน่ะ
นั่นบ่น้อยปานใด
อืมบ่น้อยดอกบ่น้อยบ่น้อย
หึ
อืมอิหยังอีกนี่
ปลาไหลคือกันนี่แต่ว่าสิบ่อยู่มันแนวบ่เห็นนี่
อิหยังอีกนี่ หืม จักแล้ว
อืม
อยู่ไสน้อบาน หืม
ปลาไหลได้กินแบบนี้แต่สิบ่อยู่นี่
เอ้ยเบ็ดง้างออกบดนี่ขนาดเลยตัวใหญ่คักเลยนี่
<laughs> เออนั่นน่ะ
พุ่นจนว่าเบ็ดเหยียดออกเลยพุ่น
โอ้ เนี่ยนี่
เฮ้ย
มันขาดเบ็ดขึ้นมาเลยมันนั่นซักขึ้นมาตายทั้งทึ่ง
โอ้ย
อุ้ย
นี่นี่ตัวมันเห็นแล้วพี่น้องน้ำเห็นแล้วน้ำเห็นแล้วอุ้ยเห็นบ่
นี่ตัวมัน นี่แหละมันหมานเห็นบ่นี่
เอ้ย
อืมนี่นี่เบ็ดอยู่นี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 ่
ข้าสิหมานเห็นบ่นี่
เออ
รูดเบ็ดขึ้นมา
รุดเบ็ดแล้วมันมันเจ็บ
<laughs>
เว้ยคือเป็นแบบนี้
อุ้ย ยา
เอ
โอ้เฮาหมานอยู่เด้นี่
อนี่
โอ้ยบ่ทันตายซ้ำ
บ่ขึ้นมาจากเบ็ดเฮาเด้นี่
โอ้ยหมานอยู่หมานอยู่พี่น้องเบิ่งมันดิ้นตายขึ้นมาทั้งโคก
นี่ ดิ้นขึ้นมา
เอ้ย
นั่นเบ็ดอ่ะ
รุดออกจากเบ็ดนี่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 เบ็ดขั้นนี่นี่
ดูออกจากเบ็ดขั้นนั้นมานั่น
เบ็ดง้างออกเลยได้แต่งเบ็ดใหม่นั่น
นี่บัดนี้ก็
อ้ายสักพี่
ซักขึ้นมาทั้งโคก เอ
ดิ้น้ตายขึ้นมาเอ
ยหมานหมานหมานได้สอ้งตัวแล้ว
ยหมานหมานหมาน เย็นใหญ่สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่กระเป๋าบึบ
อุ้ยหมานอยู่หมานอยู่
หมานอยู่ยันขึ้นโคก
อุ้ย เย็นขึ้นโคกมาให้เฮาได้อยู่ โอ้ยแฮงแต่เสียดายอยู่ว่ามัน
โอ้ก็จะรุ่นใหญ่ๆด้วยแถวนี้
อืออุ้ยเอาอ่อนแปวเบ็ดกบมาใส่โลด
ตัวที่ขาดนั่นแล้วเดี๋ยวเอาเบ็ดกบไปใส่
อือ น้ำปลาอ่อยคือเก่าล่ะพี่น้องแต่ว่าแฮ่งยับหมองมาใหม่
เติมสีเบิดหมองใส่ไปแน่แล้วล่ะน้ำมันเบิด
น้ำมันก็แม่นน้ำมันก็หมดไปเรื่อยๆเฮาก็ยับ หาหม่องหม่องใดมันน้ำหลายยับหาหม่องใหม่ไปเรื่อยแต่ว่าแถวนี้ปลาไหลหลาย
โอ้หมานคักว่ะ
มีแต่บักใหญ่ได้ใส่แบบใหญ่เลยพี่น้อง อู้ยตัววังหันแหม่
บ่คิดว่าสิได้เด้
บ่ ไปเสียงปลาติดเบ็ดอยู่ขั้นข้างหน้าพุ่น
นี่
เบิ่ง ดินนุดๆอยู่นี่นั่น ปลาคองามๆเลยพี่น้องพุ่น
เบ็ดสุดเชียงนี่ละ
อาปากสูเลย อืม
แล้ว
อืม
อ้าว
อืม มานมานว่ามื้อนี้ใครอยู่หม่องนี้ปลาตัวใหญ่บ่คือหม่องเมื่อคืน
ผ่านละ อืม อะไรก็หลายเนาะ
<laughs> ปลาไหลก็มีแต่ใส่
ขนาดเลย
บิ๊กบิ๊ก
เบ็ดกบสิโละแล้วเบ็ดกบ
เอานี่เบ็ด เบ็ดกบบ่ต้องดอกทางบ่มีกบดอกนะมีแต่เขียดน้อยเผาอยู่นั่น
บ่เอาหรอก
<laughs> อืออืออือ
อุ้ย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  ตัวใหญ่ๆ
เนาะคือดินแห้งเอาเอาอันก็เอาเขี้ยผักบุ้งออกก่อน
บ่ได้ยำถือสาย
เห็นบ่
อู้ตัวใหญ่
ปลาหยัง
คอคอตัวใหญ่เติบ
จะไปตัวปลาไปเดี๋ยวนี้
ยัง ฮึบ
โอ้ยหนัว <laughs> รุ่น อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่กว่าหมูเลย
หาตัวใหญ่ตัวนี้
แม่ ตัวใหญ่กว่าหมูที่ได้มาเลยพี่น้องนะ
อืม
คอใหญ่หมานหมานหมาน
บึบ
มันนี่หมานของใหญ่พี่น้อง
โอ้ยแม่งเขาดัง
<laughs> แม่งกะหลายหลาย
แม่งเขาดัง
บ่มีลมซะแล้วมื้อนี้
อืม นั่น ดุกปดุก
เออ
ปลาดุก
เออกำลังได้เห็น
ปลาดุกมันมากินบนลึกดิ
ปลาดุก อืออือโดนดอกกำลังเห็นโอ้โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะขอเกาะเอาก่อน อืบอ
อืมปลาดุกื
มปลาดุกตัวแรกมาแล้วพี่น้อง ตัวแรกตัวแรกปลาดุกของเรา
ปลาดุกต้องปลดอาวุธมันก่อน
แม่นเดี๋ยวมันสิทำลายเฮา ย่างกายเบ็ด เออ
ย่างกายเบ็ด
เออ บ่ได้เป็นคนใส่เนาะบ่ฮู้แล้วอยู่หม้องใด ย่างไปเลยแหล้ว
ใส่ที่อยู่ดอกจัน หมูใส่ก็เหลือน้อยลงแล้ว
อืม อันนี้มาใส่ในปลาเขาดอกตัวนี้
เล่มใส่
เล่มใส่ <laughs> หม้องใดพอมีน้ำ ให้ได้ใส่
จักหน่อยสิพาหากบ
ไปเดินทางไปหารถแล้วจ้าพี่น้อง เบ็ดเบิดแล้วจ้า ยามเบิดแล้ว ย่างไปหารถแล้วจ้ากลับบ้านแล้ว มื้อเช้าคนละจ้าจังสิมากู้ไปบ้านมายามอีกรอบหนึ่ง ไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านเลยจ้า เบิ่งผลงานเฮาจ้า เป็นจั่งใดคืนนี่หมานบ่
บ่ได้กบเลย
บ่ได้กบจักโตมื้อนี้ปลาไหลก็ขาดไปตั้งสองสามโต ผ้าเบ็ดขาด
โอ้ ย แต่ว่าปลาบ่หลายตัวเด้อมึงแต่หนัก
อืม เออ
อืม
โอ้
อะไรไงสองตัว
ปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่ถ้าบ่ขาดก็สิได้อยู่สี่ตัวสามสี่ตัวอยู่ ขาดเนาะ อืม อืมอืม
มันตายเด้อนั่นน่ะ
อืมบ่บ่ทันตายเด้ปลาไหล ตัวนี้บ่ที่มันนั่นดิ้นดิ้นขึ้นเทิงโคกนี่
แม่นตัวขึ้นโคกอะ ตัวหงายท้อง
ไปได้อยู่เทิงโคกนี่นี่ตัวหงายท้องนี่
นั่นน่ะ
อืมถือว่าได้ประมาณอยู่จ้าคืนนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนางขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า